เมื่อกล่าวถึงเทศกาลขึ้นปีใหม่ หนึ่งในกิจกรรมที่นิยมทำกันในการเฉลิมฉลองวันขึ้นปีใหม่คือ การประดับไฟฉลองปีใหม่ มีหลายสถานที่ที่ประดับไฟปีใหม่ได้อย่างสุดอลังการไม่ว่าจะเป็นที่ไอคอนสยาม เซ็นทรัลเวิลด์ ทรูดิจิตอลพาร์ค สุขุมวิท หนึ่งร้อยหนึ่ง สามย่านมิตรทาวน์ เซ็นทรัลเอมบาสซี เอเชียทีค เอ็ม บี เค เซ็นเตอร์ เซ็นทรัลเวสเกต ช็อกโกแลตวิล เดอะมาร์เก็ตแบงกอก ที่ราชประสงค์ และท่าน้ำมหาราช แต่สถานที่ที่ผมประทับใจมากที่สุดกับการประดับไฟสุดอลังการฉลองปีใหม่มีอยู่สองสถานที่ครับ คือที่ ณ สัทธาอุทยานไทยจังหวัดราชบุรี และที่โรงแรมคีรีมายาเขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมา และสำหรับคลิปนี้ผมได้รวบรวมภาพและบรรยากาศสวยๆของงานประดับไฟของทั้งสองสถานที่ดังกล่าว มาให้ชมกันในคลิปนี้เลยครับ เริ่มจากที่ ณ สัทธาอุทยานไทย จังหวัดราชบุรี สถานที่แห่งนี้นะครับจะมีบริการให้เช่าชุดไทยสวยๆ เพื่อให้เข้ากับบรรยากาศของสถานที่ของงานเลยครับ ณ สัทธาอุทยานไทยนะครับ ตั้งอยู่ถนนสมุทรสงครามบางแพ ตำบลวังเย็น อำเภอบางแพ จังหวัดราชบุรี เป็นสถานที่แหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับความศรัทธา ความเชื่อ ความรู้ในความเป็นไทย บอกเล่าประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมไทย ผ่านประติมากรรมต่างๆ และหุ่นขี้ผึ้งขนาดเท่าของจริง ณ สัทธาอุทยานไทยได้จัดเทศกาลประดับไฟสุดอลังการ ซึ่งปีนี้ก็เป็นปีที่สี่แล้วนะครับ ซึ่งได้จัดขึ้นแค่ปีละครั้งเท่านั้น ในช่วงแค่เดือนธันวาคม และเดือนมกราคม ด้านในมีการประดับไฟระหว่างทางเดินแทบจะทุกมุมนะครับ มีการประดับไฟที่ประติมากรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นที่พระบรมราชานุสาวรีย์ ที่ประติมากรรมพระพุทธรูปสมัยต่างๆ รวมไปถึงตามต้นไม้และสวนหย่อมต่างๆ ได้อย่างสวยงาม เหมาะสำหรับการไปถ่ายรูปอย่างยิ่งครับ ส่วนที่โรงแรมคีรีมายาเขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับ ได้จัดงานประดับไฟที่ชื่อว่า Forest of Illumination ซึ่งจัดขึ้นปีนี้เป็นปีแรกเลยนะครับ เทศกาลประดับไฟที่คีรีมายานี้จะมีการแสดงแสงสีเสียงที่ผสมผสานระหว่างธรรมชาติกับเทคนิคดิจิทัล ทำให้ผู้ชมนั้นรู้สึกตระการตาเต็มไปด้วยสีสันท่ามกลางหุบเขามายาครับสำหรับงาน Forest of Illumination นะครับ ได้จัดขึ้นตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน สองห้าหกสี่ จนถึงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งงานก็จัดขึ้นแค่ปีละครั้งเช่นเดียวกับที่ ณ สัทธาอุทยานไทยนะครับ งานทั้งสองงานนี้ก็ได้สิ้นสุดลงไปแล้ว แต่เราก็ได้เก็บภาพและบรรยากาศสวยๆมาฝากท่านผู้ชมในคลิปนี้สำหรับท่านผู้ชมที่ไม่ได้มีโอกาสไปชมงานเทศกาลไฟปีใหม่ของทั้งสองงานนี้ครับ สำหรับสิ่งที่เหมือนกันของงานเทศกาลประดับไฟปีใหม่ของทั้งสองงานนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ ณ สัทธา อุทยานไทยและที่โรงแรมคีรีมายาก็คือมีอุโมงค์ไฟนะครับที่ ณ สัทธา อุทยานไทยเนี่ยมีอุโมงค์ไฟยาว สี่สิบ เมตร สามารถหามุมถ่ายรูปได้หลากหลายมุมมากนะครับ ซึ่งอุโมงค์ไฟเนี่ยจะอยู่บริเวณระหว่างโซนถ้ำพุทธชาดกกับลานพิรมครับ ส่วนที่งาน Forest of Illumination ที่โรงแรมคีรีมายาเขาใหญ่นะครับก็มีอุโมงค์ไฟเช่นกันครับแต่อุโมงค์ไฟที่นี่เนี่ยค่อนข้างใหญ่มากๆนะครับและความยาวเนี่ยก็เกือบเกือบร้อยเมตรเลยครับ ภายในอุโมงค์ไฟนะครับก็มีมุมสำหรับถ่ายรูปสวยๆได้หลากหลายมุมเช่นเดียวกันครับ สำหรับอุโมงค์ไฟที่โรงแรมคีรีมายาเขาใหญ่นะครับก็อยู่บริเวณตรงทางเข้างาน Forest of Illumination เลยนะครับ มาถึงจุดไฮไลท์ของทั้งสองงานนะครับเริ่มจากที่งาน ณ สัทธา อุทยานไทยก่อนนะครับไฮไลท์เนี่ยก็จะอยู่ที่จุดลงเรือถ่ายรูปนะครับ จุดลงเรือถ่ายรูปเนี่ยจะประกอบไปด้วยแสงสีที่หลากหลายส่องลงมายังตัวเรือซึ่งทำให้การถ่ายภาพเนี่ยสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนไฮไลท์ของงาน Forest of Illumination ที่โรงแรมคีรีมายานะครับก็จะเป็น ที่โซน Message from the Star นะครับเป็นการแสดงบินโดรนสุดอลังการนะครับโดยโดรนเนี่ยจะบินเรียงกันเป็นรูปทรงต่างๆที่ดูแล้วสวยงามมากเลยทีเดียวครับ มาถึงรายละเอียดของแต่ละงานนะครับเริ่มจากที่ ณ สัทธา อุทยานไทยก่อนนะครับ ณ สัทธา อุทยานไทยจะเริ่มโซนแรกก็คือโซนมหาราชกษัตรานะครับก็จะมีพระบรมราชานุสาวรีย์ของบูรพกษัตริย์สามพระองค์ก็คือสมเด็จพระนเรศวรนะครับ สมเด็จพระเจ้าตากสิน แล้วก็สมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าครับ สำหรับทางเดินที่เป็นทางเชื่อมระหว่างโซนมหาราชกษัตรากับโซน ณ สัทธานุสรณ์นะครับก็จะถูกประดับประดาไปด้วยไฟ อลังการมากเลยนะครับตามต้นไม้แต่ละต้นแล้วก็ตาม พื้นสวนหย่อมนะครับดูแล้วสวยงามมากนะครับสามารถเลือกถ่ายรูปสวยๆได้หลายมุมเลยทีเดียวนะครับ มาถึงโซนที่สองนะครับ ณ สัทธานุสรณ์โซนนี้จะจัดแสดงหุ่นขี้ผึ้งซึ่งแบ่งออกเป็นสองชั้นนะครับ ชั้นแรกเนี่ยจะจัดแสดงหุ่นขี้ผึ้งไฟเบอร์กลาสของบุคคลสำคัญต่างๆนะครับ เพื่อเล่าเรื่องราวชีวิตเกียรติประวัติและคุณงามความดี แล้วก็ยังจำลองสถานที่ที่บุคคลท่านนั้นเคยอยู่จริงด้วยนะครับ สำหรับชั้นที่สองนะครับจะจัดแสดงนิทรรศการพระราชประวัติและ ประติมากรรมพระรูปสมเด็จ พระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกนะครับในรัชกาลที่เก้าและอีกด้านหนึ่งคือห้องจัดแสดงหุ่นขี้ผึ้งสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีนะครับหรือสมเด็จย่าในพระอิริยาบถต่างๆและยังจำลองบ้านที่ท่านเคยอาศัยอยู่ในวัยเด็กที่วัดอนงคารามอีกด้วยครับ แล้วก็มาถึงทางเชื่อมนะครับระหว่างโซนที่สองณ สัทธานุสรณ์กับโซนที่สามณ สัทธาปฏิมานะครับก็จะถูกตกแต่งไปด้วยไฟที่เป็นม่านไฟประดับประดาอย่างสวยงามเลยทีเดียวครับ มุมนี้ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งที่สามารถถ่ายรูปภาพได้สวยงามมากดังเช่นตัวอย่างภาพที่ให้ท่านได้รับชมนี้นะครับ มาถึงโซนที่สามนะครับ ณ สัทธาปฏิมา โซนนี้นะครับเราจะได้ชมความงามของประติมากรรมพระพุทธรูปสามสมัยด้วยกันนะครับได้แก่พระพุทธรูปสมัยอู่ทองอยุธยา แล้วก็พระพุทธรูปสมัยสุโขทัยนะครับซึ่งประดิษฐานอยู่ในพระอุโบสถจำลองที่ทางณ สัทธาอุทยานจัดไว้ให้นะครับซึ่งภายในอุโบสถนี้ก็มีการแสดงแสงสีจากโปรเจคเตอร์เรื่องราวเกี่ยวกับความเป็นมาของพระพุทธรูปในประเทศไทยนะครับว่ามีที่มาความเป็นมายังไงนะครับผม ส่วนพระพุทธรูปอีกองค์หนึ่งที่ประดิษฐานอยู่ณโซนณ สัทธาปฏิมานะครับก็จะเป็นพระพุทธรูปสมัยเชียงแสนนั่นเองนะครับ มาถึงโซนที่สี่นะครับถ้ำพุทธชาดกนะครับเป็นการแสดงโดยใช้สื่อ projector mapping นะครับซึ่งเป็นการเล่าเรื่องราวขององคุลิมานมหาโจรผู้กลับใจแล้วก็เข้าถึงธรรมะนะครับสุดท้ายก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์เป็นสาวกของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าครับ เมื่อออกมาจากถ้ำพุทธชาดกแล้วนะครับเราก็จะได้พบกับแสงไฟนะครับที่ประดับประดาตามผนังถ้ำและเพดานถ้ำเป็นเส้นแสงไฟสีต่างๆนะครับสวยงามมากนะครับซึ่งจะเป็นอีกจุดหนึ่งที่สามารถเลือกถ่ายรูปสวยๆได้หลายหลากมุมเลยทีเดียวนะครับดังที่เห็นตามภาพตัวอย่างที่ ให้ให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ จากถ้ำพุทธชาดกคราวนี้ก็จะเป็นโซนอุโมงค์ไฟแล้วนะครับอุโมงค์ไฟเนี่ยมีความยาวถึงสี่สิบเมตรด้วยกันนะครับ ซึ่ง เราสามารถเลือกถ่ายภาพได้หลายมุมเช่นกันนะครับณจุดนี้นะครับ มาถึงโซนลานพิรมนะครับ ลานพิรมเนี่ยจะเป็นลานที่จัดแสดงศิลปะและความงดงามของต้นบอนไซหลากหลายขนาดนะครับ โดยมีฉากหลังเป็นน้ำตกนะครับทำให้การเดินเนี่ยรู้สึกร่มรื่นสมชื่อกับเป็นลานพิรมเลยนะครับ แล้วก็มาถึงลานอวโรสัทธานะครับลานนี้จะมีพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรประดิษฐานอยู่นะครับเป็นปางมหาราชลีลาซึ่งจำลองจากราชวงศ์ซ้องประเทศจีนครับ และลานอวโรสัทธานี้ก็จะมีมุมถ่ายรูปสวยๆอีกมุมหนึ่งนะครับซึ่งเป็น จุดที่มีม่านไฟ ที่เรียงกันเป็นแนวโค้งล้อมรอบต้นไม้อยู่นะครับเป็น อีกจุดหนึ่งที่ถ่ายรูปแล้วดูสวยงามอย่างยิ่งเลยนะครับ อ่าแล้วก็มาถึงโซนสุดท้ายของงานนะครับ เป็นจุดลงเรือถ่ายรูปซึ่งเป็นไฮไลท์ของงานเทศกาลแสงไฟของณ สัทธาอุทยานแห่งนี้เลยนะครับ สามารถลงเรือไปถ่ายรูปได้นะครับสำหรับท่านที่เช่าชุดไทยมานี่ก็เข้ากับบรรยากาศและถ่ายรูปออกมาได้สวยงามเลยทีเดียวดังตัวอย่างภาพที่ท่านเห็นอยู่นะครับ
ลับในการเดินทางสำรวจ Forest of Illumination
อ่าแล้วก็มาถึงรายละเอียดของงาน Forest of Illumination ที่โรงแรมคีรีมายาเขาใหญ่แล้วนะครับสำหรับงาน Forest of Illumination เนี่ยจะมีทั้งหมด เจ็ด โซนด้วยกันนะครับ โซนแรกก็คือ The Gate of View นะครับ เป็นประตูจุดเริ่มต้นของการเดินทางนะครับ ซึ่งโซนนี้เนี่ยจะถูกประดับประดาไปด้วยหลอดไฟวิ่ง แอล อี ดี ที่ติดอยู่ตามลำต้นของต้นไม้ต่างๆนะครับ เพื่อให้ผืนป่าแห่งนี้เนี่ยมีแสงส่องประกายนะครับ ดูสวยงาม เพื่อสื่อว่าเป็นการต้อนรับนักเดินทางแล้วก็ผู้มาเยือนณผืนป่าแห่งนี้ครับ โซนที่สองนะครับเอ่อ River of Wisdom หรือมนตราแห่งสายน้ำนะครับ บริเวณโซนนี้เนี่ยก็จะมีการแสดงแสงสีจากโปรเจคเตอร์หรือว่าสปอตไลท์นะครับ หลากสีสันส่องลงมามายังลำธารที่อยู่ด้านล่างของสะพานที่เราเดินข้ามผ่านนะครับทำให้ดูเหมือนว่าลำธารแห่งนี้เนี่ยมีมนตราและสีสันแห่งความสวยงามซ่อนอยู่ครับ โซนที่สามนะครับ Long Lost of Tale หรือแคมป์แห่งเงานะครับ โซนนี้เนี่ยจะแสดงเกี่ยวกับการเล่าเรื่องราวของเหล่านักเดินทางณแคมป์แห่งเงาในรูปแบบของการแสดงผ่านแสงเงาที่อยู่ในแคมป์นะครับ พร้อมเอ่อบรรยากาศผิงไฟที่อยู่บริเวณหน้าแคมป์ด้วยครับ มาถึงโซนที่สี่นะครับ Flame of Hope หรือเปลวไฟแห่งความหวังนะครับ โซนนี้เนี่ยจะแสดงการเล่าเรื่องราวของกฎธรรมชาติผ่าน กราฟิกภาพเคลื่อนไหวของสัตว์ป่าต่างๆในรูปแบบหลากหลายสีสันน่ารับชมมากทีเดียวครับ โซนที่ ห้า Spirit of Woodland นะครับ หรือจิตวิญญาณของผู้พิทักษ์ป่านะครับ โซนแห่งนี้เนี่ยจะมีการส่องแสงเลเซอร์สะท้อนลงมายังนักเดินทางหรือนักท่องเที่ยวที่เดินผ่านมายังณโซนแห่งนี้นะครับทำให้นักท่องเที่ยวหรือนักเดินทางเนี่ยรู้สึกว่าการมาเยือนผืนป่าแห่งนี้เนี่ยมีความตื่นเต้นมากยิ่งขึ้นครับ โซนที่ หก นะครับ Flashes of Memories นะครับ หรือทุ่งแสงสีแห่งความทรงจำนะครับ ทุ่งแห่งความทรงจำแห่งนี้เนี่ยก็จะมีต้นไม้ที่ถูกประดับประดาไปด้วยแสงไฟในรูปแบบหลากหลายต่างๆนะครับ ให้ดูมีสีสันที่น่าชวนหลงไหลนะครับ เหมาะแก่การถ่ายภาพอย่างยิ่งครับ
เก่งมากค่ะ ทำไม่ง่วงนอนเลยเก่งมากเลยสวยมากเลยค่ะ มันคือ ดอกไม้
อ่าแล้วก็มาถึงโซนสุดท้ายของงานนะครับ Message from the Star หรือข้อความจากดวงดาวนะครับ โซนนี้เนี่ยถือเป็นไฮไลท์ของงานแล้วนะครับ เพราะเป็นการแสดงโดยใช้เทคโนโลยีการบินโดรนนะครับ ซึ่งการบินโดรนเนี่ยจะเป็นมีการบินโดรนที่เรียงกันเป็นรูปร่างต่างๆ อย่างสวยงาม ดูแล้วน่าประทับใจอย่างยิ่งเลยครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้นะครับสำหรับงานประดับไฟปีใหม่ที่ ณ สัทธา อุทยานไทยจังหวัดราชบุรี และที่โรงแรมคีรีมายาเขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมาในปีหน้าเนี่ยรูปแบบการจัดงานของเขาจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรนะครับ ทางช่อง salmon-zaa Channel ก็จะไปถ่ายภาพสวยๆเก็บมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ และจะนำมาเสนอท่านผู้ชมในโอกาสถัดไปครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง salmon-zaa Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ